ศึกชิงอำนาจระหว่างประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรแห่งเวเนซุเอลา กับนายฮวน ไกวโด ประธานสมัชชาแห่งชาติ ซึ่งได้สถาปนาตัวเองเป็นรักษาการประธานาธิบดี ได้ยืดเยื้อมานานกว่า 1 สัปดาห์แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันครับประเทศต่างๆทั่วโลกก็เริ่มแสดงจุดยืนเลือกข้าง หรือไม่ก็ได้ประกาศความเป็นกลางออกมามากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงหลายประเทศในอาเซียนทำให้ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่กว่า 50 ประเทศแล้วนะครับ ปรากฏว่ายิ่งมีประเทศเลือกข้างมากขึ้น ประกอบกับการช่วงชิงเสียงสนับสนุนจากกองทัพ วิกฤตที่เกิดขึ้นในเวเนซุเอลาก็ยิ่งมีแนวโน้มไม่จบง่ายๆ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาสำรวจพร้อมๆกัน ว่าในบรรดา 50 กว่าประเทศนี้มีใครที่อยู่ข้างใครกันบ้างครับ
But the relationship is very, very good between China
ประเทศแรกที่ ต้องเอ่ยถึง คงหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกา ครับเนื่องจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้นำคนแรกที่ออกแถลงการรับรองนายฮวน
and the United States.
ไกวโด ภายในชั่วโมงแรก หลังเขาสถาปนาตัวเองเป็นผู้นำรักษาการ และทรัมป์ระบุว่าเขาได้สนทนาทางโทรศัพท์กับไกวโดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เพื่อแสดงความยินดี และย้ำถึงความสนับสนุนของสหรัฐในการต่อสู้เพื่อนำประชาธิปไตยกลับคืนมาของเวเนซุเอลาครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลาเริ่มเย็นชาลงเรื่อยๆ นับตั้งแต่ที่ฮูโก ชาเวสก้าวขึ้นสู่อำนาจในปี 2541 ครับ เนื่องจากอดีตประธานาธิบดีผู้ล่วงลับ มีความเชื่อในระบอบสังคมนิยม และดำเนินนโยบายที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสหรัฐ ต่อมาในปี 2545 ชาเวสกล่าวหารัฐบาลของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชในขณะนั้น ว่าสนับสนุนการรัฐประหารที่ล้มเหลว จนกระทั่งในปี 2551 สหรัฐและเวเนซุเอลาได้ขับไล่เอกอัครราชทูตของกันและกัน และคงความสัมพันธ์ในระดับอุปทูตเอาไว้จนถึงสัปดาห์ที่แล้ว ที่มาดูโรประกาศตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับสหรัฐ แต่ในทางกลับกัน สหรัฐก็ถือเป็นลูกค้าอันดับหนึ่งที่นำเข้าน้ำมันจากเวเนซุเอลาคิดเป็นสัดส่วนกว่า 40% ครับ ด้าน 4 ประเทศขนาดใหญ่ของสหภาพยุโรปได้แก่เยอรมนี ฝรั่งเศส อังกฤษ และสเปน แม้ยังไม่ได้ประกาศรับรองไกวโดในทันที แต่ก็ออกแถลงการร่วมกัน ขีดเส้นตายให้วันอาทิตย์ที่ 3 กุมภาพันธ์ เป็นวันสุดท้ายที่มาดูโรจะต้องประกาศจัดการเลือกตั้งใหม่ มิเช่นนั้นสหภาพยุโรปจะรับรองไกวโดให้เป็นผู้นำอันชอบธรรม ซึ่งมาดูโรได้ประกาศชัดเจนแล้วว่าเขาจะ
200 años de lucha independentista nuestra
ไม่ทำตามคำสั่งของ ประเทศอื่น
España, de toda Sudamérica.
และการเลือกตั้ง ครั้งต่อไปจะต้องเกิดขึ้นในอีก
Eso lo llevamos en la sangre nosotros.
6 ปีข้าง
Nosotros llevamos en nuestra sangre el ADN de los libertadores.
หน้าครับ อีกหนึ่งกลุ่มประเทศที่มีบทบาทสำคัญในวิกฤตเวเนซุเอลาและให้การรับรองไกวโดก็คือ 14 ประเทศที่เรียกตัวเองว่าลิมากรุ๊ปครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2560 ที่กรุงลิมาเมืองหลวงของประเทศเปรู โดยจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อหาทางออกให้กับวิกฤตเวเนซุเอลาอย่างสันติ โดยการประชุมครั้งต่อไปของลิมากรุ๊ปจะเกิดขึ้นในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ที่ประเทศแคนาดาครับ ในบรรดาสมาชิกของลิมากรุ๊ปโคลอมเบียถือเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าสนใจที่สุดครับ เพราะโคลอมเบียมีพรมแดนติดต่อกับเวเนซุเอลามากที่สุดกว่า 2,200 กิโลเมตร ต้องรองรับชาวเวเนซุเอลาที่ลี้ภัยออกนอกประเทศกว่า 1 ล้านจากทั้งหมด 3 ล้านคน ขณะเดียวกันมาดูโรมักกล่าวหาโคลอมเบียว่าอยู่เบื้องหลังการโค่นอำนาจเขาเป็นประจำ โดยเฉพาะเหตุการณ์เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ที่โดรนติดระเบิดอย่างน้อย 2 ลำ ระเบิดกลางพิธีสวนสนาม ขณะที่มาดูโรกำลังกล่าวบนเวที
Económica y necesitamos.
ส่วนในวิกฤตล่าสุด มาดูโรกล่าวหาโคลอมเบียว่าเป็นที่ซ่องสุมของทหารเวเนซุเอลาแปรพักตร์ที่กำลังสมคบคิดกันก่อรัฐประหาร และอย่าลืมนะครับว่าบนกระดาษโน้ตของจอห์นโบลตันที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ ระบุไว้ว่าทหาร 5,000 นายไปยังโคลอมเบียครับ ในทางตรงกันข้ามเม็กซิโกคือสมาชิกลิมากรุ๊ปชาติเดียวที่ยังไม่ยอมรับไกวโดครับ ทั้งที่เม็กซิโกเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ โดยนายอันเดรส มานูเอล โลเปส โอบราดอร์ ประธานาธิบดีคนใหม่ของเม็กซิโก ที่เป็นผู้นำซ้ายจัดคนแรกในรอบ 70 ปี พร้อมด้วยประเทศอุรุกวัย ขอวางตัวเป็นกลาง เรียกร้องให้มีการเจรจาจากทั้งสองฝ่าย เพื่อคลี่คลายวิกฤตอย่างสันติ และเตรียมจัดประชุมประเทศที่วางตัวเป็นกลาง ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ คาดว่าจะมีอย่างน้อย 10 ประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศเข้าร่วมครับ นอกจากเม็กซิโกและอุรุกวัยแล้ว ประเทศอื่นๆที่ขอวางตัวเป็นกลาง มีทั้งอินเดีย ซึ่งนำเข้าน้ำมันจากเวเนซุเอลามากเป็นอันดับ 3 รองจากสหรัฐและจีน นิวซีแลนด์ที่อ้างว่าการออกมารับรองรัฐบาลประเทศอื่น ไม่ใช่แนวปฏิบัติของนิวซีแลนด์ และผู้นำเวเนซุเอลาคนใหม่ ควรมาจากการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ขณะที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิก และนครรัฐวาติกัน ซึ่งพระองค์ทรงเป็นชาวอาร์เจนตินาโดยกำเนิด ตรัสว่าสิ่งที่พระองค์ทรงหวั่นวิตกที่สุดก็คือการนองเลือดครับ ดังนั้นหากพระองค์ทรงเลือกสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างไม่รอบคอบแล้ว ก็อาจนำไปสู่ความสูญเสียได้ครับ มาดูประเทศที่สนับสนุนรัฐบาลมาดูโรกันบ้างครับ แทบทั้งหมดเป็นชาติที่กำลังมีปัญหากับสหรัฐ นำโดยรัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ คิวบา ซีเรีย และอิหร่านครับ รัสเซียถือเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของมาดูโร ทั้งในด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงครับ โดยปล่อยกู้ให้กับรัฐบาลการากัสนับหมื่นล้านดอลลาร์ และร่วมลงทุนในอุตสาหกรรมน้ำมัน ขณะที่เมื่อเดือนธันวาคม รัสเซียได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ 2 ลำมายังเวเนซุเอลา เพื่อแสดงออกถึงความสนับสนุน นอกจากนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีรายงานว่ารัสเซียได้ส่งทหารรับจ้างหลายร้อยนาย เข้าไปคุ้มครองความปลอดภัยให้กับมาดูโรด้วยครับ จีนนั้นเป็นผู้นำเข้าน้ำมันจากเวเนซุเอลาเป็นอันดับ 2 รองจากสหรัฐครับ แต่ถือเป็นเจ้าหนี้อันดับหนึ่งโดยปล่อยกู้ให้กับรัฐบาลการากัสกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์ในรอบ 10 กว่าปีที่ผ่านมา ขณะที่คิวบาเป็นชาติที่ใกล้ชิดกับเวเนซุเอลาที่สุดในทวีปอเมริกา โดยย้อนไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างอดีตผู้นำฟิเดลคาสโตรกับฮูโกชาเวส โดยที่ผ่านมาเวเนซุเอลายอมอุดหนุนน้ำมันให้กับคิวบาเพื่อแลกกับการสนับสนุนทางการแพทย์และทางทหารครับ ส่วนประธานาธิบดีเรเจป ตายิป แอร์โดอันของตุรกีที่ผ่านการรัฐประหารมาได้เมื่อเกือบ 3 ปีก่อน และเพิ่งเดินทางเยือนกรุงการากัสเมื่อเดือนธันวาคม ส่งแรงสนับสนุนให้กับมาดูโรที่เขาเรียกว่าเป็นน้องชายอย่างเต็มที่ โดยบอกว่าขอให้อดทน นอกจากนี้พรรครัฐบาลของกรีซซึ่งแม้เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปยังออกมาสนับสนุนมาดูโรด้วยครับ โดยขอให้ใช้การเจรจา และระบุว่าไม่อยากให้เวเนซุเอลาเป็นเหมือนลิเบียครับ เห็นหลายสิบประเทศแสดงจุดยืนกันไปแล้ว แล้วประเทศสมาชิกอาเซียนได้พูดถึงวิกฤตเวเนซุเอลาบ้างหรือไม่ ปรากฏว่าขณะนี้มีอย่างน้อย 4 ประเทศที่พอจะเห็นจุดยืนครับ ได้แก่อินโดนีเซียที่ออกแถลงการเรียกร้องทุกฝ่ายให้อดทนอดกลั้น และไม่ทำให้สถานการณ์แย่ไปกว่านี้ เวียดนามที่แม้ออกมารับรองการเลือกตั้งเวเนซุเอลาที่มาดูโรชนะขาดลอยเมื่อปีที่แล้ว แต่คราวนี้ระบุเพียงว่าขอให้สันติภาพและเสถียรภาพเกิดขึ้นในเวเนซุเอลาโดยเวียดนามจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และต้องการสานความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างสองประเทศต่อไป ด้านสปป.ลาวปรากฏว่าสื่อของรัฐบาลเวเนซุเอลาเผยแพร่ภาพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ แสดงให้เห็นทูตลาวประจำประเทศคิวบาเข้าพบรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศในรัฐบาลมาดูโร และทูตลาวยังอวยพรให้มาดูโรประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่ผู้นำสมัยที่ 2 ด้วยครับ แต่ในบรรดาชาติอาเซียนทั้งหมดผู้ที่แสดงจุดยืนชัดเจนที่สุดในประเด็นเวเนซุเอลาก็คือนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาครับที่ต่อต้านไกวโดอย่างรุนแรง โดยกล่าวว่าไกวโดไม่ได้มีส่วนร่วมในการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้ว
តែ មាន អង្គ ទទួល ទានទៀត នឹង មាន សល់ ស្រូវ នាំចេញ
แต่สหรัฐกลับประกาศรับรองเขา ส่วนไกวโดก็สาบานตนรับตำแหน่งด้วยตัวเองอย่างน่าไม่อาย พร้อมกันนี้เขาเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาร่วมกันต่อต้านการแทรกแซงโดยต่างชาติ
ប៉ុន្តែ
และฮุนเซนยังท้าให้สหรัฐ
លន់នល់ បានជាង 5ឆ្នាំ
รับรองคนอื่นในฐานะนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
ប៉ុលពត សាហាវគោគឺប្រើអាវុធ។
เป็นที่น่าสังเกตครับว่าปัจจุบันรัฐบาลฮุนเซนก็กำลังถูกกดดันจากชาติตะวันตกเช่นกัน และหลายชาติไม่รับรองการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้ว ที่พรรคของฮุนเซนคว้าชัยชนะและกวาดที่นั่งได้ทั้งสภาครับ